น้ำป่าจากคลองฆะระต้นน้ำเทพา กำลังมา เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนของกองกำลังตำรวจตระเวนชายแดนจชต.ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ ช้างป่าถูกลักลอบยิงในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่ากาบัง พบซากช้างป่า ตายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่ากาบัง ต้นน้ำคลองฆะระ คลองเทพาหรือแม่น้ำเทพา ในพื้นที่ หมู่ 6 ตำบลบาละอำเภอกาบังจังหวัดยะลา อยู่ในแนวเทือกเขาสันกาลาคีรี ช้างป่าถูกยิงตาย พบซากช้างป่า ตายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่ากาบัง ต้นน้ำคลองฆะระ คลองเทพาหรือแม่น้ำเทพา ในพื้นที่ หมู่ 6 ตำบลบาละอำเภอกาบังจังหวัดยะลา อยู่ในแนวเทือกเขาสันกาลาคีรี กล้วย ร่องรอยเท้าก้านกล้วย